มาติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีกันบ้างค่ะ วันนี้นายอุเทนหาแก้วรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีค่ะได้แถลงข่าวถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ซึ่งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังคงสูงอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ราย เป็นการติดเชื้อภายในจังหวัดจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รายค่ะ มากที่สุดที่อำเภอเมือง หนึ่งร้อยสิบห้า ราย รองลงมาคืออำเภอกุมภวาปี สิบสอง ราย ส่วนใหญ่ค่ะมาจากผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถึง แปดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย ส่วนการติดเชื้อจากนอกพื้นที่มี สิบ รายค่ะ ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ขณะนี้อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อยสิบสาม รายส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบ ราย ซึ่งวันนี้ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สอง รายค่ะ ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว และผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนค่ะ และตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว เก้าพันสามร้อยยี่สิบห้า ราย มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสี่ รายโดยจังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้าน สามร้อยสี่สิบหก ราย หายป่วย สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย รวมสะสม แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการรุนแรง บางรายไม่แสดงอาการค่ะ ซึ่งสรุปแล้วสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีนะคะ พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยอาการหนักและผู้เสียชีวิตมีแนวโน้มสูงขึ้นส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด ค่ะ ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน รวมทั้งยังไม่ได้รับเข็มที่สาม และยังพบการแพร่ระบาดในลักษณะเป็นคลัสเตอร์ ในงานบุญประเพณีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร หรือทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น งานบวช งานแต่งงาน งานศพ งานขึ้นบ้านใหม่ ก็ขอเชิญชวนผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นเข็มที่หนึ่ง เข็มที่สอง เข็มที่สาม ขอให้ไปรับการฉีดวัคซีนได้ที่หน่วยบริการสาธารณสุขใกล้บ้านเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ